จะแนะนำก่อนเลยก็คือผมอนุญาตใช้หูฟังนะครับ ก็คือ จะใช้ในเรื่องของการใช้ใช้คีย์คีย์ E นะครับเพลงนี้คีย์ E major นะครับ แล้วก็ relative มันก็คือ C sharp minor นะครับ คราวนี้อย่างแรกเลยเพลงนี้ จะขึ้นด้วยคอร์ด A นะครับ อ่าผมจะลองเลย ท่อนที่หนึ่งเลยนะครับ อ่าท่อนที่หนึ่งเลย ผมจะแนะนำทีละท่อนนะครับ อ่ะคราวนี้ มันท่อน intro แรกนะครับ ก็คือ intro ของการเริ่มเริ่มต้นเพลงอยู่แล้วนะครับอ่ะก็ เฮอเวลาเน้นย้ำในเรื่องของการกระเดื่องเนี่ย จะไม่เล่น จะเป็นการคล้ายๆให้หนึบตามกระเดื่องนะครับ ให้แล้วดีดพยายามดีดเต็มนิ้ว ถ้าเราไปใช้แท็กหลัง เห็นไหมฮะให้อยู่ประมาณแท็กกลางนะครับ ถ้าผมเล่นนะ อ่ะงั้นต่อมาปุ๊บก็จะเป็น ท่อนหยุดและ นี่ก็จะยาวไปเลยคราวนี้เราก็ไม่ต้องสนใจอะไรมากมายผมก็รอเล่นตอนที่ เบสขึ้นเลยหรือว่าเราจะเล่นก็ได้นะฮะลองดูอ่ะ เหมือนตอน อย่างเงี้ย ถ้าอย่างเงี้ยเนี่ยควรจะเล่นสามชิ้น คราวนี้มาปุ๊บก็จะมาเข้าสู่ verse หนึ่ง ก็จะมีท่อนตือดื้อดื้อตือดื้อดื้อนะครับดูตามมือเอานะครับผมไม่อธิบายอะไรมากมาย ฮะมันจะรอนิ้วนิ้วจะรอเลยไหมครับ อ่า แล้วก็ลูดเข้า ลูดเข้านี่ก็สมมติเป็น E เนี่ยผมก็จะลูดที่ตัว B เลย อ่ะ เดี๋ยวก่อนนะสักครู่นะครับ ให้เริ่มตรงนี้เลยแล้วกัน อันนี้ก็คือเพลงนี้ไม่มี pre-chorus นะครับ เดี๋ยวผมจัดระเบียบในหน่อย อันนี้ก็คือไล่มาเลย ไล่ไล่จาก E แม้เป็นคอร์ดธรรมดาเหมือนเหมือนเหมือนเพลงทั่วไป E C sharp มันจะคุ้นเคยกันอยู่นะครับอ่ะในคอร์ดนี้ แต่ว่ารูปเบสถ้าฟังฟังปุ๊บเนี่ยอ่าอันนี้ที่ผมแกะมาผมเขียนไว้ก็คือจะมีรูปรายละเอียดอยู่เยอะเหมือนกัน เนี่ยตรงเนี้ย ตื้อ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  เนี่ย อันนี้ตามจริงมันเป็นโน้ตตื้อตื้อตื้อแต่ถ้าเราเล่นเนี่ยเราอาจจะลูดขาก็ได้นะครับ แต่ไม่ใช่ว่าลูดเวลาลูดเนี่ยผมก็จะดูที่คอร์ดที่มันจะเข้าหากันนะดูก่อนดู root ก่อน E ไป G sharp แล้วไป C เนี่ย C sharp ไปหาได้ แต่ถ้าเราไปรูด อย่างเงี้ยมันก็จะมีเพี้ยนอยู่นิดหน่อยมันเป็นโน้ตแบบ puzzle ผ่านมาแป๊บเดียวอะไรประมาณนี้นะครับ อ่ะพอเข้ามาจุดหนึ่งก็คือท่อน อ่ะ ท่อนอ่าคออ่า verse นะครับเอ้ยคอรัส ท่อน คอรัสผมจะเล่นผิดเมื่อกี้เมื่อกี้ผิดนิดนึงนะครับตรงนี้อ่าเล่นช้าๆนะครับ A นะครับพอลง C ปุ๊บจะมีลูกหนึ่ง ตรงนี้เป็น F อย่างนี้นะครับ F sharp มีการเคาะ finger นิดหน่อย นะ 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 แล้วท่อนต่อไปก็จะเหมือนกัน คราวนี้ ก็จะมีการที่ผมฟังฟังฟังนะครับ ก็เล่นไปเลย ก็คือ ท่อน verse หนึ่งกับ verse ต่อมาเนี่ยมัน คอร์ดรูปเบสเดียวกันเลย คอรัส อันนี้จะไม่เหมือนกันแล้วนะครับ มาตรงนี้จะเป็นเข้าเข้าโซโล่นะครับอ่าตรงนี้ อ่าท่อนแรกจะมีอาจจะเป็นเล่นตือดือดือ แต่วันนี้จะมีเสียงสูงเข้ามา เห็นไหมครับ อันแรกจะเป็น แต่อันนี้จะมาเป็น ลูด ลูดออก พอลูดครั้งที่หนึ่งผมสังเกตนะครับตึ๊ดตึ๊ด ลูด แล้วคราวนี้พอลูดกลับจะไป F ผมลูดข้างบนเลย เพื่อเป็น B เห็นไหมครับ อันนี้ก็จะเข้ามาในเรื่องของเอ่อจะเข้าโซโล่แล้วอ่า อ่าดูนะครับอ่าตรงที่ตื้อตื้อตื้อเดี๋ยวผมจะจับใจความเพลงอีกทีนึงนะ โซโล่นะครับ อ่ะ ตรงนี้จะนั่นหน่อยนะครับต้องต้องแก้หน่อยนะครับอ่ะตรงนี้มีมาตอนโซโล่นะครับ นะ รูด อันเนี้ยจะมีลูกนี้เกิดขึ้น ตึง อ่ะถ้าไปฟังนะครับ อันนี้จะต้องเป็น F sharp แล้วมา C C sharp นะครับ มี hammer on มีการใช้ hammer on เสมอนะครับ ก็มาเป็น อ่านี่คือโซโล่นะครับโซโล่อ่ะเล่นกันแล้วโซโล่นะครับ แล้วก็ต่อมาท่อนจะรอทุนหัวเลย อ่ะ ปั๊บต้องใช้คอมนะ ตรงไหนแล้วเนี่ย อ่าโซโล่นะครับ เดี๋ยวรอทูนหัวนะครับ เหมือนกับท่อน intro ที่เราเล่นกันไป แต่ตรงนี้ไม่ใช่นะครับตรงนี้ตื้อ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  ตอนที่จะเข้านะครับอ่ะเดี๋ยวลองเริ่มใหม่ อันนี้มีการเปลี่ยนแปลงคือ ผมสันนิษฐานเลยนะครับว่ามือเบส ที่อัดเนี่ยนะฝีมือดีมากเลยแล้วก็ที่สำคัญเลยเอาเล่น verse หนึ่งสองอ่ะจะมีการเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยนะครับแต่ก็อยู่อยู่ในเรื่องของกลุ่มคอร์ดอยู่ดีนะครับอ่ะ งั้นมาดู verse สุดท้ายที่เราจะใช้นะครับจะเป็น ending สุดท้ายแล้ว เห็นไหมครับทุกทีจะเป็น แต่อันนี้จะเป็น อ่ะ มานะครับก็จะมาในช่วงสุดท้ายแล้วเมื่อกี้ก็มีธุระนิดหน่อยก็มาตัดต่อคลิปเอานะครับก็ยังไงก็ ขอบขอบคุณทุกท่านด้วยที่เข้ามารับชมและติดตามนะครับ นี่ผมจะเล่นช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ ก็ลง E นะครับก็คือ ก็จะเหมือนกันคล้ายๆแต่ว่าจะมีลูกลูกลูกบล็อกเบสที่มันเปลี่ยนแปลงใหม่นะครับตรงที่อ่ะลองลองเล่นนะครับ verse verse หนึ่งจะเป็นตึง อันนี้เหมือนกัน แต่สุดท้ายจะเป็นอย่างนี้ แต่ถ้าทุกทีเราจะเล่น ต่ำ ต่ำมาหา C แต่นี่สูงมาหา C ตัวเดียวกัน E นะครับ แล้วก็ลง แค่นั้นเองนะครับ ก็คือ ถ้าอยากแกะเพลงเออก็คือลองลองหมั่นหมั่นฟังแยกแยกให้ออกแค่ว่า กีตาร์ถ้าเราจับใจความกีตาร์ให้ได้ก็คือจำได้เลยว่ามันต้องเล่นยังไง จับใจความกลอง จับประเด็นของกลอง จับประเด็นคีย์บอร์ด จับประเด็น ซึง จับประเด็น percussion หลายๆอย่าง แต่คราวนี้หูเราต้องจับประเด็นที่ เบสอย่างเดียว ถ้างั้นแล้วการเขียนโน้ตอะไรอาจจะมีการผิดพลาดเกิดขึ้นอ่าไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนนะครับ ก็คือแต่ถ้าผมเล่นผิดพลาดไปไง ก็ขออภัยไปด้วยนะครับ ก็เพราะว่า ก็คือ เล่นเลยอ่าถ้าอยากให้แนะนำออกมาเนี่ย ก็คือ คือเวลาเวลาเล่นจริงๆปุ๊บเนี่ยความสำคัญเลยเนี่ย คือมันไม่ได้อยู่ที่ว่าเล่นดีหรือเปล่า มันอยู่ที่ว่าวง วง สำหรับผมนะ วงมันมีกี่ชิ้นแค่นั้นเองอ่ะผมลองเล่นช่วงหนึ่งอ่ะ ตั้งแต่แรกเลยนะครับ เดี๋ยวโซโล่แบบ cover เลย อ่ะประมาณนี้นะครับก็คือผมใช้ sound ของคาราโอเกะนะครับก็คือก็จะลดเสียงเบสลงไปหน่อยนะครับหรือว่าลองซ้อมดูยังไงก็ หมั่นซ้อมแค่นั้นเองนะครับแกะบ่อยๆนะดนตรีไม่ได้อยู่ที่ว่าใครเริ่มก่อนนะครับอยู่ที่ว่าใครอยู่กับมันมากกว่า นะครับสำหรับตัวผมนะครับก็คือทุกอย่างอาจจะ ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ในการ ในการฝึกแต่ก็ ดู ถ้าเราถ้าเราคิดว่าเราเรายังไม่ได้เนี่ยคือเราก็ฝึกไม่ครบร้อยเปอร์เซ็นต์เราก็ทำให้มันได้ร้อยเปอร์เซ็นต์คือฝึกทุกอย่างฝึกไม่ต้องฝึกเยอะฝึก ทุกวันแต่ให้ให้เป็นประจำ เหมือนกับผมผมก็สวอร์มมือกับโอ้โห ทุกวันนี้ยังต้องวอร์มมืออยู่เลยฮะ คือ ทำทุกอย่างเหมือนเดิมแต่ให้ได้ ความแตกต่างไม่เหมือนกันแค่นั้นเองนะครับเหมือนเวลาเราซ้อม อาจจะมีการลุกเล่นเกิดขึ้นเฮ้ย อ่ามีการเดี๋ยวปุ๊บ อ่าโอเคนะครับยังไงก็ขอขอบคุณมากนะครับผม Bird Basic นะครับขอบคุณมากนะครับ